สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่ 3 ที่รักทุกคนนะคะ วันนี้เราพบกันเป็นครั้งที่ 2 ของภาคเรียนนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ในภาคเรียนนี้ในชั่วโมงที่ 1 ที่คุณครูมอบภาระงานให้นักเรียน นั่นก็คือการอัดคลิปส่งมาในการนำเสนอชิ้นงานประดิษฐ์ นะคะหลายคนที่ส่งคลิปมาแล้วคุณครูก็ตรวจแล้วนักเรียนน่ารักมากตั้งใจมากแล้วก็ขอขอบคุณผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือและก็ช่วยเหลือดูแลนักเรียน ของท่านได้เป็นอย่างดีนะคะแต่อาจจะมีบ้างบางส่วนที่ยังไม่ได้อัดคลิปส่งมานะคะคุณครูยังรอนะคะส่งมาได้ตลอดเลยและถ้าสมมุติว่าใครที่ยังไม่ได้ส่งคลิปแล้วคุณครูจะทวงงานไปในไลน์กลุ่มรับส่งงานของคุณครูคลอปิตินะคะของแต่ละห้องเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนช่วยดูด้วยว่านักเรียนยังค้างงานอยู่หรือไม่ นะคะคุณครูจะทวงไปตามนั้นสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาฝึกทักษะการใช้ กรรไกรมาตัดกระดาษกันนะคะเพราะว่าทำไมคุณครูเลือกใช้กรรไกร กรรไกรเนี่ยจะปลอดภัยใช้กรรไกรนะคะจะปลอดภัยสำหรับนักเรียนชั้นป.3 นะคะส่วนคัตเตอร์คุณครูไม่ให้ใช้นะคะ แล้ววันนี้ภาระงานก็คือคุณครูให้นักเรียน หาฝาวัสดุอะไรก็ได้ที่มีกลมๆแล้วแต่ขนาดไหนตามต้องการของนักเรียนนะคะ ซึ่งจะเดี๋ยวพอตัดกระดาษเสร็จเราจะใช้กระดาษ A4 เป็น ตัวที่จะจัดภาพนะคะก่อนอื่นคุณครูให้นักเรียนหากระดาษนิตยสารลูก กระดาษนิตยสารสีต่างๆ นะคะคุณครูไม่ให้ใช้กระดาษสีเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการประหยัด กระดาษนิตยสารมีอะไรบ้างคะ หนังสือแคตตาล็อกต่างๆก็ได้นะคะที่มันมีสีสันสวยงามแต่ว่า หนังสือชนิดนี้จะต้องไม่ใช้งานแล้วนะคะคือทิ้งแล้วเปล่าๆโดยเปล่าประโยชน์เราก็จะเก็บหนังสือพวกนี้มากระดาษพวกนี้มาใช้งานอันนี้ก็หนังสือที่ไม่ใช้แล้วนะคะ หรือปกสมุดของนักเรียนก็ได้นะคะสามารถที่จะเอามา ตัดวันนี้จะวาดวงกลมลงไป วงกลมที่ได้มาจากไหน 1 ได้จากฝากระป๋อง ได้จากฝาขวดต่างๆนะคะแล้วแต่ขนาดนี้คือ ฝาขวดน้ำก็ได้นะคะหรือจะเป็นแกนของแล็กซีนตัวนี้ก็ได้เป็นวงกลมอะไรก็ได้ที่มันมี รูปเป็นวงกลมสามารถที่จะมา วาดลงไปในกระดาษได้ <coughs> ทีนี้การวาดนะคะคุณครูมีกระดาษแผ่นนี้อยู่นะคะ แล้วก็คุณครูก็จะเอาถ้าสมมติว่าครูวางแผนแล้วว่าคุณครูจะใช้วงกลมขนาดนี้ครูก็จะวางลงไปที่ริมสุดของกระดาษนะคะอย่ามาวางตรงกลางกระดาษนะลูกนะ ไม่วางตรงกลางกระดาษเนื่องจากว่าอะไรคะมันเปลือง เพราะนั้นวางจากริมริมริมไปให้หมดนะคะแล้วก็วาดวงกลมลงไปแล้วกลับมาดูที่คุณครูวาดแล้วคุณครูจะใช้ วงกลมขนาดต่างกันนะคะเห็นหรือยังคะว่า จะไม่ยอมให้กระดาษส่วนใดเหลืออยู่มากมายนะคะ อันนี้คุณครูขอใช้กระดาษสีขาวเนื่องจากว่านักเรียนจะได้มองเห็นภาพชัดแต่จริงๆนักเรียนจะต้อง วาดวงกลม ลงในกระดาษ นิตยสารนะคะพอวาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะตัดให้ดูนะคะอันนี้เราวาดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนใช้กรรไกรนะคะตัดมาที่นี่เลย คุณครูจะให้นักเรียนใช้กรรไกรทำอย่างไรจะตัดวงกลมนี้ออกจากกระดาษนิตยสารเราก็เอากรรไกรตัด ออกมาทีละวงก่อนไม่ต้องตัดให้สวยก่อนนะคะเอาวงรอบๆมาก่อนวางไว้ อันนี้วงกลมเล็กหน่อยเราก็ซอยมาไว้นะคะเอาซอยไว้ให้หมดเลย เราต้องการกี่วงเราก็ทำไว้หมดเลย มันแยกออกจากกันหมดแล้วเมื่อแยกออกจากกันหมดแล้วคราวนี้เราถึงวิธีการตัดวงกลม นะคะ เราไม่สามารถที่จะใช้คัตเตอร์ได้วงกลมมันต้องเลี้ยวนะมันเลี้ยวโค้งเลยเพราะฉะนั้นให้นักเรียนใช้กรรไกรจับมือที่ถนัด นะคะถ้านักเรียนมือเล็กนักเรียนใช้กรรไกรเล่มเล็ก นะคะจับให้ถนัดมือด้านที่กว้างจะอยู่ข้างล่างด้านเล็กจะใส่หัวแม่มือลงไปนะคะแล้วก็ตัดกระดาษนะคะ ตัดไปตามรอยนี้เลยตัดไปเรื่อยๆ ขั้นตอนนี้เลยค่ะนักเรียนจะต้องอัดคลิป ส่งมาให้คุณครูนะคะ นักเรียนอัดคลิปส่งมาให้คุณครู ในขณะที่นักเรียนตัดวงกลมอยู่ นะนักเรียนจะตัดอะไรก็ตามเป็นรูปอะไรก็ตามวงกลมวงรีคุณครูไม่ว่า ให้นักเรียนอัดคลิปส่วนที่หนูตัดวงกลมคุณครูจะดูทักษะการ ตัดกระดาษการจับกรรไกรอันนี้ผู้ปกครอง ช่วยถ่ายคลิปให้นักเรียนนะคะแล้วก็คุณครูจะดูขั้นตอนทักษะการใช้กล้ามเนื้อมือการ ภาพรูปที่ออกมาว่าเขาตัดได้เรียบไหมแต่จริงๆเด็กป.3 ตัดไม่เรียบหรอกค่ะ แต่คุณครูต้องการฝึกนักเรียนไว้ แล้ว นักเรียนว่าถ้าไม่ใช่วงกลมได้ไหมได้ลูกสามเหลี่ยมก็ได้ ถ้าสมมุติว่าหนูอยากได้เป็นสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมได้ทั้งนั้นลูกแล้วแต่ว่าหนูหาวัสดุอุปกรณ์มาได้เท่าไหร่ นะคะเมื่อนักเรียนตัดวงกลมเสร็จแล้ว ขนาดเล็กขนาดน้อยขนาดใหญ่แล้วนักเรียนสามารถที่จะเอาวงกลมนั้นมาผ่าครึ่ง แบ่งครึ่งเลย ก็สามารถที่จะแล้วหลังจากนั้นหนูก็เอามาประกอบเป็นตัวสัตว์เป็นตัวอะไรก็ตามตามจินตนาการลงในกระดาษ A4 นะคะอย่างเช่นครูเอาวงกลมใหญ่นี้มาวางแล้วนี่เป็นหัวแล้วก็ใส่วงดีๆหยดน้ำหน่อยนึงเนี่ย แล้วก็ใส่ตัวนี้ให้มันใส่แขนใส่ขา มาแปะลงบนกระดาษ A4 แล้วขั้นตอนที่สำคัญนะคะ คุณครูเป็นห่วงมากก็คือนักเรียนใช้กาวไม่เป็น คุณครูไม่ได้โทษนักเรียนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแนะวิธีให้ว่าทำอย่างไร อย่าให้กาวหกเลอะเทอะ อันดับแรก นักเรียนจำมือสองข้างเนี่ยข้างไหนที่หนูจะเอามือไปแตะกาวไปจิ้มกาวให้เก็บไว้ ข้างไหนที่เราไม่ได้ใช้ให้กำมือไว้ อันนี้เก็บนะนี่เก็บไว้ อันนี้กำไว้ นะคะกำไว้แล้วก็เปิดฝากาวนะคะเปิดฝาขวดกาวเนี่ยแล้วก็เอามือที่แตะกาวเนี่ย ไปเอากาวมา แล้วก็ปาดเอามือเนี่ยปาดที่ปากขวดมันจะไม่ต้องลากยาว แล้วก็มากำไว้ที่นี่ไว้ตรงนี้ลูกตรงนี้นะคะแปะไว้ที่นี่ เห็นไหมคะแปะไว้ตรงนี้มองเห็นไหมคะมองเห็นไหม อ่ะ นี่นะกำแล้วอยู่ด้านบนพอดีเลยเสร็จแล้วหนูก็ปิดฝากาวไม่งั้นกาวจะหกนะคะ พอได้เสร็จแล้วหนูจะทากาว หนูก็จะต้อง เอากระดาษวางลงบนพื้นบนโต๊ะแล้วก็ทาที่ริมที่ขอบกระดาษทั้งหมดไม่ต้องทาหนานะลูกแตะพอทั่วๆบางๆ แล้วก็แปะลงไปในชิ้นงานนะคะแปะลงไปในชิ้นงาน ถ้านักเรียน ทากาวเยอะเกินไป ถ้านักเรียนทากาวไม่สนิทด้วยอย่างนี้แสดงว่าไม่ผ่านนะลูกนะนักเรียนจะต้องทากาวให้มันแนบสนิทก่อนให้มันติดไป นะคะถ้านักเรียนทากาวเยอะเกินไปกระดาษก็จะพองภาพก็จะออกมาไม่สวยนะคะส่วนกาวถ้ามันเหลือลูกถ้ามันเหลือเยอะให้หนู ปาดเอามือเนี่ยปาดแล้วก็ไป กลับคืนในขวดกาว แล้วก็ ให้มันกว้างๆเนี่ยละเลงให้มันอยู่กว้างๆ ปล่อยให้มันแห้งนะลูกปล่อยมันแห้งแล้วเราดึงออกแล้วก็ค่อยไปล้างมือ นะคะ เพราะฉะนั้น นักเรียนฟังดีๆนะคะ คุณครูจะสังเกตทักษะการ ใช้กรรไกรตัดกระดาษก็คือทักษะในการตัดกระดาษ นี่คือภาระงานนะคะ ย้ำอีกทีทวนอีกทีนะคะวาดวงกลม ลงในกระดาษนิตยสารนะคะในกระดาษนิตยสารกี่วงก็ได้ตามขนาดที่หนูต้องการ ให้ประหยัดกระดาษที่สุดนะคะอย่าให้กระดาษสูญเสียไปเยอะนะคะวาดเสร็จแล้วหนูก็ตัด ออกซอยออกมาเป็นชิ้นเล็กๆนะตัดซอยออกมาเป็นชิ้นเล็กๆวงกลมเล็กวงกลมใหญ่วงรีครึ่งวงกลมได้หมดเลย แล้วหลังจากนั้นก็นำมา ประกอบเป็นรูปร่างไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหมือนของครู หนูจะเอาบอกว่าหนูไม่เอาวงกลมหนูจะเอาสี่เหลี่ยมเพิ่มเข้ามาคุณครูว่าไหมคุณครูไม่ว่า จะเอาสามเหลี่ยมเพิ่มขึ้นมาได้ไหมได้คุณครูไม่ว่าส่วนตรงนี้นักเรียนจะหาอะไรมาเป็นตาของตัวสัตว์ตัวนี้ก็ได้นักเรียนจะเอาเม็ดกระดุมมาติดก็ได้นักเรียนจะเอากระดาษอะไรดำๆแล้วแต่นักเรียนคุณครูไม่ว่า อันนี้ จะดูความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนฉะนั้นแล้ววันนี้ภาระงานคือ 1 ตัดวงกลมแล้วก็อัดคลิปตอนขณะตัดวงกลมเท่านั้นเองลูกส่วนเวลาประกอบตรงนี้ให้ส่งมายัง ไลน์ส่วนตัวไลน์รับส่งงานคุณครูคลอปิติอีกครั้งหนึ่งแสดงว่างานชิ้นนี้หนูจะต้องอัดคลิปในการตัดกระดาษให้เป็นวงกลม นะคะนี่คือคะแนนที่คุณครูอยากได้แล้วก็คุณครูจะตรวจงานชิ้นนี้ นะคะ ตรวจงานชิ้นนี้ โดยการส่งมาทางไลน์กลุ่มเหมือนกันเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยเพราะคราวที่แล้วเวลานักเรียนส่งงานนักเรียนไม่ยอมเขียนชื่อชั้นเลขที่คุณครูให้คะแนนแล้วคุณครูไม่รู้จะเอาไปให้ใครจริงๆ ตามหาเจ้าของไม่เจอ นะคะเพราะฉะนั้นลูกจะต้อง ใส่ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะนักเรียนแปะลงไปลงบนกระดาษ A4 นะคะ ทำได้ไหมคะ งั้นก็ถ้านักเรียนไม่มี อะไรอ่ะถ้านักเรียนทำได้ลองทำดูถ้านักเรียนทำไม่ได้ผู้ปกครองก็ช่วยเหลืออยู่แล้วคุณครูเข้าใจนะคะวุฒิภาวะของเด็กป.3 แล้วคุณครูไม่ได้ ไปดูเด็กถึงใกล้ตัวจริงๆแต่คุณครูจะต้องดูจากคลิปในการตัดกระดาษเช่นนี้ค่ะเพราะฉะนั้นขอรบกวนผู้ปกครองได้ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำ ให้นักเรียนเนี่ยได้เกิดได้ปลอดภัยที่สุดในการใช้เครื่องมือถ้าคุณครูอยู่ที่โรงเรียนคุณครูจะไม่อนุญาตให้นักเรียนนำกรรไกรมาคุณครูจะแจกให้และนักเรียนก็ลงมือปฏิบัติแล้วก็ทดสอบไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะภาระงานที่ได้ก็คืออัดคลิปในการตัดกระดาษตัดเป็นวงกลมแล้วส่งมาแล้วก็ส่งภาพสำเร็จมาให้ครู นะคะหวังว่านักเรียนคงเข้าใจถ้าหากว่าใครยังไม่เข้าใจสามารถสอบถามได้ในไลน์กลุ่มรับส่งงานคุณครูคลอปิตินะคะครูยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือและก็ตอบคำถามนะลูกนะ สำหรับวันนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในงานประดิษฐ์ชิ้นต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ